สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆชาวราศีธนูทุกคนทุกท่านสู่ Tarot Therapy by Tey นะคะ วันนี้ค่ะเรามาเช็คพลังงานภาพรวมของชาวราศีธนูกันนะคะ ในช่วงของปักหลังเดือนเมษายน 2566 นะคะ เพื่อนๆชาวราศีธนูค่ะ หรือเพื่อนๆที่เกิดระหว่างวันที่ 22 พฤศจิกายนไปจนถึง 21 ธันวาคมนะคะการแบ่งตารางราศีของช่องเราค่ะจะอ้างอิงตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ แต่ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับชมด้วยการอ้างอิงตามโหราศาสตร์ไทยหรือลัคนาราศีก็สามารถทำได้ค่ะ อย่างไรก็ตามมันเป็นเพียงแค่พลังงานภาพรวมเท่านั้น เพราะฉะนั้นอย่าลืมที่จะรับชมด้วยการใช้วิจารณญาณกันด้วยนะคะ เรามาเริ่มต้นกันในส่วนของพลังงานภาพรวมที่ผ่านมานะคะสำหรับชาวราศีธนูค่ะ คุณเจอกับสถานการณ์ไหนมาบ้างนะคะ ด้วยไพ่ทาโร่นะคะ Five of Swords นะคะ แล้วก็ Eight of Swords นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ มีปัญหาหลายอย่างเลยนะคะ ในชีวิตที่ค่อนข้างที่จะรุมเร้า แล้วก็ส่งผลกับในเรื่องของสุขภาพความเครียดของตัวคุณนะคะ ในเรื่องของปัญหาการทำงานหรือการมีปากเสียงทะเลาะเบาะแว้งกับเพื่อนร่วมงานคนรอบข้างเพื่อนฝูงนะคะ เป็นปัจจัยหนึ่งที่ทำให้ตัวคุณเนี่ยไม่สามารถที่จะปล่อยวางอะไรได้มากนัก บางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะเจอในเรื่องของปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของค่าใช้จ่ายภาระหนี้สินนะคะต่างๆที่คุณจะต้องรับผิดชอบ แล้วก็มีเข้ามาไม่หยุดด้วยเหมือนกันนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่ค่อนข้างที่จะยากลำบากสำหรับชาวราศีธนูหลายๆท่านเลยทีเดียวนะคะ โอเคค่ะ เรามาดูกันดีกว่าว่าแล้วพลังงานของคุณในปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะ ด้วยไพ่โมโนโลจีนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ขอไพ่หนึ่งใบจากโมโนโลจีนะคะ ให้กับชาวราศีธนูในปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะ ไพ่บอกว่า work through your fears นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะ มีในเรื่องของการที่ตัวคุณนะคะ จะต้องกล้านะคะ ในการที่จะตัดสินใจนะคะ เริ่มทำอะไรบางอย่างกับชีวิตคุณได้แล้วนะคะ สิ่งต่างๆนะคะ ที่เป็นพลังงานลบนะคะ ในอดีตนะคะ ที่ยังคงส่งผลกับในเรื่องของความคิดความรู้สึกของคุณอยู่เนี่ย คุณจะต้องมีการรีเซ็ตมันออกไปนะคะ กำจัดมันออกไปได้แล้วนะคะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่นะคะ ในเรื่องการขอพรนะคะ จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้รับพลังงานจากจักรวาล การอธิษฐาน การภาวนานะคะ ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะช่วยให้ชาวราศีธนูเนี่ยมีความกล้า แล้วก็ มีไอเดียความคิดสร้างสรรค์ในการที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ แล้วก็ออกมานอกกรอบความคิดเดิมๆของตัวคุณนะคะ โอเค เรามาดูกันในส่วนของการพยากรณ์ด้วยไพ่ทาโร่กันนะคะ ในด้านของการงานและการเงินของชาวราศีธนูในปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะ ด้านการงานและการเงินของคุณเป็นอย่างไรนะคะ King of Wands นะคะ Page of Swords ค่ะ แล้วก็ Three of Swords นะคะสำหรับชาวราศีธนูนะคะ คุณอาจจะเจอกับความผิดหวังเสียใจนะคะ เรื่องของหน้าที่การงานนะคะ หรือในเรื่องของบุคคลนะคะ ที่คุณร่วมงานด้วยนะคะ อาจจะมีในเรื่องของคำพูดคำจาที่ไม่ดีหรือว่าเขาอาจจะไม่ค่อยได้ ให้ความร่วมมือในการทำงานกับคุณเท่าที่ควรนะคะ บางคนอาจจะมีในเรื่องของการเสียตำแหน่งงานนะคะ เสียโอกาสในการทำงานนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของลูกค้านะคะ ที่เคยอุดหนุนกันมานะคะ ก็อาจจะมีการสูญเสียการเปลี่ยนแปลงนะคะ บางคนบางท่านอาจจะมีในเรื่องของการพยายามที่จะพัฒนาต่อยอดธุรกิจการงานของตัวเองนะคะ ในเรื่องของการขยับขยายตำแหน่งหน้าที่ของตัวเอง แต่ก็อาจจะเจอกับอุปสรรค อาจจะโดนหักหลังใส่ร้ายนะคะ แต่ตัวคุณเนี่ยเป็นคนที่มีศักยภาพในการทำงานที่ดีมากทีเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในปักหลังเดือนเมษายนนี้ต่อให้จะมีสถานการณ์อะไรที่ทำให้คุณเสียความรู้สึกก็ตาม คุณก็จะยังคงรักษามาตรฐานในการทำงานได้อย่างดีทีเดียว ในด้านของการเงินค่ะ ตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการตัดสินใจที่จะกู้ยืมนะคะ เพื่อที่จะนำมาต่อยอดในเรื่องของการลงทุนของตัวคุณนะคะ อาจจะเป็นในเรื่องของงานเสริมนะคะ เพื่อที่จะมีรายได้เสริมเข้ามานะคะ ตรงนี้ก็อาจจะมีเรื่องของความติดขัดอะไรบางอย่าง ในเรื่องของเอกสารนะคะ ในเรื่องของตัวเลขนะคะ ที่คุณคาดหวังเอาไว้ก็อาจจะไม่ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ว่าตัวคุณก็ไม่ได้ถึงขั้นที่จะเดือดร้อนนะคะ เพียงแต่ว่าถ้าคุณคาดหวังในเรื่องของตัวเงินที่ใหญ่โตในช่วงนี้ก็อาจจะมี การผิดหวังหรือว่าการดีเลย์ออกไปนะคะ ในตรงนี้ก็จะต้องเตรียมเงินสำรองเอาไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของการที่จะคิดลงทุนอะไรด้วยตัวเลขใหญ่ๆเยอะๆในช่วงนี้ก็อาจจะต้องพักไปก่อนนะคะ ก็รับผิดชอบในส่วนที่ เป็นตัวงานความรับผิดชอบของคุณให้เต็มที่ละกันนะคะ เผื่อว่าหลังจากนี้เนี่ยคุณอาจจะมีโอกาสในการที่จะแสดงศักยภาพให้หัวหน้าของคุณได้เห็นนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นผลงานที่คุณพอใจได้มากกว่านี้นะคะ โอเคค่ะ เรามาต่อกันในส่วนของ ความรักความสัมพันธ์นะคะของชาวราศีธนูคนโสดค่ะ ในด้านของคนโสดนะคะ ความรักคุณเป็นอย่างไรบ้างจะมีโอกาสได้สานสัมพันธ์กับใครบ้างไหมในช่วงปักหลังเดือนเมษายนนะคะ เรามาดูกัน Knight of Cups นะคะ The World ค่ะ แล้วก็ Three of Pentacles นะคะสำหรับชาวราศีธนูคนโสดนะคะในช่วงนี้นะคะด้านความสัมพันธ์นะคะที่เป็นในรูปแบบของออนไลน์ ชาวต่างชาตินะคะในเรื่องของความรักที่มีระยะทางไกลนะคะความสัมพันธ์ในรูปแบบนี้ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเลยนะคะบางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่จะทำงานนะคะแล้วก็ได้เจอสังคมใหม่ๆนะคะแล้วก็ทำให้คุณได้รู้จักกับใครบางคนที่น่าสนใจในช่วงนี้ด้วยนะคะในเรื่องของสถานะนะคะเตยคิดว่าอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะแต่ก็เป็นโอกาสที่ดีมากๆที่ชาวราศีธนูเนี่ยจะได้มี connection ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตแล้วก็สามารถที่จะสร้างความสุขให้กับตัวคุณได้อย่างดีด้วยนะคะถึงแม้ว่านะคะในการพัฒนาเนี่ยในช่วงระยะนี้ก็อาจจะเป็นในรูปแบบของการเป็นเพื่อนกันไปก่อนนะคะแต่ก็เป็นพื้นฐานของเคมีที่เข้ากันมากทีเดียวนะคะก็แนะนำให้ชาวราศีธนูนะคะลองให้โอกาสตัวเองดูนะคะเผื่อว่านะคะมันจะสามารถที่จะพัฒนาต่อยอดไปได้ในอนาคตนะคะสำหรับใครนะคะที่ไม่ได้มีใครในใจเลยในช่วงนี้ก็ยังคงมีความสุขดีในเรื่องของการใช้ชีวิตนะคะเพราะชาวราศีธนูเนี่ยก็เป็นคนที่มีทัศนคติที่ดีในการใช้ชีวิตนะคะมีมุมมองที่เติบโตมามากพอสมควรเลยเพราะฉะนั้นในเรื่องของการที่จะเอาใจนะคะไปยึดติดในเรื่องของความสัมพันธ์กับใครมากจนเกิดทุกข์เนี่ยเตยคิดว่าชาวราศีธนูก็อาจจะไม่ได้โฟกัสในจุดนั้นนะคะก็ถือว่าเป็นพลังงานภาพรวมที่ดีมากเหมือนกันนะคะ เรามาดูกันต่อในส่วนของ คนที่มีคู่ชาวราศีธนูนะคะ ชาวราศีธนูคนมีคู่ในปักหลังเดือนเมษายนนี้ค่ะด้านความรักความสัมพันธ์ของคุณเป็นอย่างไรบ้าง Knight of Cups นะคะ The Magician ค่ะ แล้วก็ Seven of Cups ค่ะสำหรับชาวราศีธนูคนมีคู่นะคะในปักหลังเดือนเมษายนนี้มีความสุขมากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะคะมีในเรื่องของการเปิดใจค่ะการพูดคุยการสื่อสารนะคะเข้าหากันและกันได้ดีมากขึ้นนะคะ บางคนบางท่านเนี่ยอาจจะมีโอกาสในการที่จะไปเดินทางท่องเที่ยวนะคะ หรือใครที่ไกลกันนะคะ ในเรื่องของระยะทางก็มีโอกาสในการที่จะวางแผนเดินทางท่องเที่ยวนะคะ พบเจอกันในช่วงนี้ด้วย ก็เติมเต็มความสุขซึ่งกันและกันได้ดีมากทีเดียวนะคะ ในช่วงนี้ชาวราศีธนูคนที่มีคู่เนี่ยก็บรรยากาศรอบตัวก็จะอบอวลไปด้วยความรักและความสุขเลยทีเดียวนะคะ ใครที่รอคอยในเรื่องของการพัฒนาในเรื่องของสถานะนะคะ ก็สามารถที่จะพูดคุยกันได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าบรรยากาศมันเป็นใจนะคะ ก็เป็นจังหวะโอกาสที่ดีสำหรับชาวราศีธนูคนมีคู่นะคะ สำหรับชาวราศีธนูนะคะ ในปักนี้ค่ะ อยากจะแนะนำวิธีการทำบุญเสริมดวงนะคะ ด้วยการทำบุญกับสัตว์จรจัดนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของมูลนิธิเด็กก็อาจจะสักการะขอพรนะคะ จากองค์เทพนาจารย์ ใครถนัดแบบไหนก็ทำแบบนั้น หรือจะทำทั้ง3อย่างที่แนะนำไปก็ได้นะคะ ส่วนในเลขนำโชคเลขมงคลสำหรับชาวราศีธนูในปักนี้นะคะ แนะนำเป็นหมายเลข 015 ค่ะ โอเคค่ะ เรามาปิดท้ายการพยากรณ์นะคะ ด้วยไพ่ Angel Answer นะคะ มาดูกันค่ะว่า ไพ่ Angel Answer อยากจะบอกอะไรกับชาวราศีธนูในปักนี้นะคะ In the near future ค่ะ ในเรื่องของสิ่งที่คุณรอคอยคาดหวัง แล้วก็อาจจะมีเกณฑ์ในการผิดหวังเสียใจในปักหลังเดือนเมษายนนี้นะคะไพ่อยากจะบอกกับคุณว่าจริงๆมันก็อีกไม่ช้าไม่นานนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ สิ่งที่คุณรอคอยค่ะ มันกำลังจะประสบความสำเร็จนะคะ สิ่งนั้นมันกำลังจะมาถึงคุณแล้วนะคะ ถึงแม้ว่ามันอาจจะยังไม่ได้เกิดขึ้นในปักนี้ก็ตามนะคะ แต่ก็ขอเป็นกำลังใจและ support ให้กับชาวราศีธนูนะคะ ไม่ต้องกลัวไปนะคะว่า สิ่งที่คุณ รอคอยมันจะไม่เกิดขึ้นนะคะ เพราะว่ามันมาถึงคุณแน่นอนเพียงแต่ต้องใช้เวลาอดทนรอคอยอีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ขออวยพรชาวราศีธนูนะคะ ให้ สิ่งดีๆนะคะ ที่คุณรอคอยเกิดขึ้นกับคุณโดยเร็วนะคะ มีความสุขทั้งกายและใจมากๆนะคะ ร่ำรวยเงินทองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความปรารถนานะคะ ก็ขออวยพรในเนื่องในโอกาสของวันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนี้ด้วยนะคะ ก่อนที่จะจากกันไปค่ะเตยฝากกดไลค์กด subscribe นะคะ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกับเตยด้วยค่ะ เอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ